บายทริปของเราวันนี้นะครับ ก็คือไม่มีแผนครับ ที่แรกก็ลงแล้วครับ
เออ
อุ้ยน่ากลัวไอ้ location ที่ลิซ่าไปถ่ายกันนะครับ อันนี้ของแป้งคนเดียวเลยนะ จ้าจางวันนี้มาแปลกนะครับ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวนะครับ เราจะไปเที่ยวอยุธยา เพราะว่าเป็นวันเกิดของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่าแต่คืออยากลงเก็บไว้นะครับ วันนี้ก็จะมากับแป้งนะครับ ซึ่งแป้งกำลังมาทริปของเราวันนี้นะครับ ก็คือไม่มีแผนครับ คือเรารู้แค่ว่าพอไปถึงที่นู่นใช่ไหมครับ เราก็จะข้ามเรือเพื่อไปปั่นจักรยาน เหมือนที่เช่าจักรยานมันจะมีแผนที่อะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาในแผนที่ดูนะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ แต่ตอนเนี้ยเราจะไปไหนแล้วคือแป้งยังไม่มาเลย นี่ไม่เคยมาเลยอ่ะ แล้วไม่มีคนเลยอ่ะ จะถามเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าที่อยู่ไหน เราต้องไปไหนวะ Day to you
ตั้งใจเลือกถุงให้ด้วยนะ เห็นว่าถุงก็เป็นมิกกี้สีแดงเพราะนางชอบอะไร original
น่ารัก เอาจะว่าทุกคนรถไฟมันแบบ มันเหมือนในหนังเลยอ่ะ มันแบบคลาสสิกสุดๆ โอเค ว้าวเฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ ด้านในคือบรรยากาศแบบสุดยอด โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันครับทุกคน ห้องน้ำของรถไฟชั้น2จะเป็นยังไง โอ้โห ข้างในคือแบบคลาสสิกสุดๆหุยน่ากลัว เหมือนในไททานิกเลยอะเย้แล้วก็มีอ่างล้างมือกับโถ มีกระดาษทิชชู่แล้วก็ที่ฉีดก้นนะครับ แล้วเราก็จะไปเช่าจักรยานกัน
จะมีถนนเส้นหนึ่งคั่นอยู่ตรงกลาง ก็วิ่งมาเราจะผ่านวัดพระศรีสรรเพชญ์ ติดหลวงพ่อมงคลบพิตร
ที่แรกที่เราจะไปคือ
วัดมหาธาตุ
ตามแผนที่ไปครับไปที่แรกก็หลงแล้วครับ
มันไม่มีวัดเลยนะตรงเมื่อกี้
เออ แต่เมื่อกี้เราผ่านแยกแรกไปแล้วก็คือตรงนี้ใช่ป่ะที่เราผ่านเมื่อกี้
นี่เหรอ ใช่ตรงปะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วนะครับ ที่นี่เสียค่าเข้าด้วยนะครับทุกคนคนละ10 บาทเพิ่งรู้เลยว่าเสียค่าเข้าด้วย เราจะไปหาเศียรพระที่มันอยู่ตรงต้นไม้แล้วก็จะไปถ่าย location ที่ลิซ่าไปถ่ายกันนะครับ เจอแล้วครับเศียรพระที่อยู่ตรงต้นไม้นะครับ นี่เราเจออีกหนึ่งจุดของลิซ่าแล้วนะครับ มันคือตรงบันไดตรงนี้เลยปะ
คิดว่าใช่ ยืนตรงนี้เนี่ย ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
นี่ครับ บันไดตรงนี้ Mission complete เรียบร้อยแล้วนะครับ
Mission complete เย้ ทุกคน แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันนะจ๊ะ
แต่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก
หิวมากแล้วก็วัดต่อไปจะเป็นวัดอะไร
สุดๆไม่รู้
รอดู รอดู เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คืออาหารของเราครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแทบจะไม่ได้ปรุงเลยทุกคน คือเพิ่มแค่ความเผ็ด รสชาติคือดีมาก
อร่อยมากค่ะ ร้านนี้นะคะ ร้านแม่พลอยไก่มะระค่ะ ยอดค่ะ ดูไก่
วัดที่สองของเราก็คือวัดราชบูรณะนะครับ
Yeah ทุกคน
ซึ่งก็คือตรงข้ามกับที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ บนนั้นอะ เลี้ยวขึ้นมา
ไปอีกไปอีกเออ ไปอีกไปอีก เออ เดินไปเลยเดินไปเลย
คือเริ่มกลัวแล้วอ่ะ อุ้ยน่ากลัว ไปเด้อ ไปตรงนี้โคตรน่ากลัว เมื่อกี้กลัวจริง อันนี้รู้สึกว่าจะไม่น่ากลัวเท่าอันเมื่อกี้นะครับ คืออันเมื่อกี้มันชัน แต่อันตรงเนี้ยมันยังมีราวมีอะไรให้จับนะครับ นี่คือวิวที่ได้ครับ วิวคือดีมาก แล้วแบบอากาศคือเย็นมาก แต่อย่าไปยืนตรงแดดนะ แต่ก็ถ้าขึ้นมาก็คือระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีแบบราวหรือว่าอะไรบังเลย ก็คือตกได้เลย แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้อีก ตรงนี้แอบชันนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคที่มันมีแบบที่จับอะข้างในนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าข้างในมันคืออะไรครับ เป็นเหมือนห้องเหรอ นี่ทุกคนอันที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แล้วแบบน่ากลัวมาก ดูดิ ตรงนี้คือแบบมันชันมากๆอะต่อไปเราจะเปลี่ยนแผนก็คือจะเอาจักรยานไปคืนแล้วก็เราจะข้ามฝั่งกลับไปเพื่อที่จะไปตลาดน้ำนะครับตรงตลาดน้ำน่าจะต้องแบบนั่งรถตุกๆไปนะครับ ก่อนจะไปตลาดน้ำนะครับทุกคนเจลาแซลมอนครับขอบคุณครับ นี่ ถึงแล้วครับทุกคนแต่จะบอกว่าถ้าใครมาก็คือเตรียมเงินสดด้วยนะครับ
ตุก สดเท่านั้นขีดเส้นใต้
เพราะว่าตอนเนี้ย เงินจะหมดแล้ว เพราะว่าไม่ได้พกเงินสดเลย เมื่อกี้เพิ่งกินแซลมอนมาครับทุกคน แล้วก็
กินไอติมอีกแล้ว
กินอีกแล้ว คนเราเจอของเล่นวัยเด็ก พวกตุ๊กตากระดาษแล้วก็ ที่มันยิงอ่ะ แล้วก็ยิงในน้ำอะไรอันนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย มันเป็นเหมือนผงอ่ะ เอาจริงว่าทุกคนมันไม่รู้จะมาทำอะไรอะและในเนี้ยก็คือมันเป็นตลาดน้ำแล้วมันก็มีแต่ของกินซึ่งเมื่อกี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแซลมอนมา ก็เลยไม่รู้ว่า ตอนนี้คือมันอิ่มมากอะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรต่อ ถึงที่ของเราแล้วกับคาเฟ่รักนาอยุธยา ที่น่าจะเป็นที่ของเรา
น่าจะดีกว่า
วัด
ตลาด
แล้วก็วัดนะครับทางเข้าครับจริงๆเราเพิ่งกินกันมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศในร้านครับทุกคน อากาศคือเย็นมาก ไปซื้อน้ำมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงโซนที่เราเป็นเพิ่มท่านละ20 บาทนี่นะครับเป็นโซนค่าบริการเพิ่ม20 บาทก็จะได้เป็นโซนประมาณนี้
บริการตัวเองนะจ๊ะ
ส่วนตรงนู้นนะครับตรงนี้ก็คือโซน200แล้วก็ฝั่งทางนู้นที่มันเป็นอันเดียวๆทุกคนอันนั้นอะคือ200ก็มีเป็นเหมือนนั่งรถไฟนะครับ35 บาทต่อคน อ่ะอาหารครับ ที่เพิ่งกินมาเมื่อตะกี้แล้วก็มาสั่งอีก
กินอีกเยอะ
อันนี้ของแป้งคนเดียวเลยนะครับ <laughs> อร่อย แต่คือบรรยากาศมันดีมากทุกคนเป็นแบบเหมือนอยู่กลางนา เหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะคนเราน่าจะไม่ได้นั่งรถไฟนะครับเพราะอากาศคือร้อนมากแต่ตอนนี้มีคนไปนั่งแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับทุกคนรถไฟผู้ใหญ่ก็นั่งได้เด็กก็นั่งได้นะ อ๋อมีน้อง <laughs> น้องนั่งอยู่คนเดียว น้องนั่งอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งทางนู้นนะครับบุญมากับ
ควาย
บุญเลิศ บุญมากับบุญเลิศโคนบรรยากาศคือแบบดีมากถ้ามาตอนเย็นก็คือน่าจะโอเค อากาศไม่ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงหอคอยตรงนู้นนะครับตรงนี้คือ ตรงนี้ก็น่ารักอ่ะ ไปทางนั้นต้องสวยเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะเหมือนรังนกอ่ะ โอ้ยน่ารักเป็นหมวก บรรยากาศมันเหมือนแบบต่างจังหวัดอ่ะคิดถึงต่างจังหวัดมากๆเลยอ่ะคือแบบ บรรยากาศมีนา ก็คือสุดยอดมาก เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับดูดีทุกคน นี่คือตรงที่เรานั่งกันอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับก็เป็น vlog 1วันของเราที่อยุธยานะครับก็เป็นวันเกิดนะครับทุกคนจริงๆเหมือนเป็นวันเกิดปีแรกที่ได้ออกมาแบบเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวพออันนี้เสร็จแล้วก็จะไปสถานีรถไฟอยุธยานะครับแล้วก็น่าจะกลับเลยเป็นรอบ6 โมงนะครับก็คือแบบอากาศร้อนมาก ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปอยุธยา